สวัสดีครับผม .a
ผม .b
นะครับพวกเราสองคนมาจากเลสองช็อปไทยนะครับผมวันนี้เราจะมาแจก
.a 2 Shop Thai ครับผม
Shagbark
Shagbark ตามที่เคยโพสต์ไว้เมื่อ
นะ วันที่ 19 ธันวาเดือนที่แล้วนะครับ
ธันวา
ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 15 วันประมาณ 2-3 อาทิตย์นั่นแหละ
อืมครับผม
2 อาทิตย์นิดๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้บอกไว้ว่าเราจะแจก Shagbark นะใน ใครสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้
ใช่
นะครับผมก็คือโพสต์ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ
ครับผม มีกี่คนนะ
ก็มีอยู่ประมาณ 370 คนเนาะที่กดไลค์แล้วก็มี
อืม
360 คนที่กดแชร์นะครับผมซึ่งทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับหมดเลย
อืมครับผม โอเคครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า Shagbark เป็นประมาณไหนนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้รายละเอียดของ Shagbark แต่ว่าตามกระแสกดไลค์กดแชร์เข้ามาก่อน
อืม อ่าครับผม
เนาะ Shagbark ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเป็น courier ที่ลักษณะเหมือนกับฟูเรียนหรือว่า
อืม
Natural Prophet
ใช่ได้แรงบันดาลใจมา
นะครับผมก็ Nature Prophet นะครับแนวน่าจะเป็นฟูเรียน
จาก โคเรียน
ครับผมก็หน้าตาบ้องแบ๊วนะครับ เหมือนหมานะครับแลบลิ้นยาว
อืม ครับผม
ก็คนที่ทำก็คือไซบอกแม็กนะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องเล่นรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมาก
อืม
ผมซื้อไว้ด้วย
อ่าครับผม
ตอนเทศกาลฟอร์ติวัตนะซื้อไว้ใช้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะกับ
อืม
ลุ้นรับรางวัล
ครับ
Shagbark อันนี้ก็คือเป็น
รายชื่อ
เราจะใช้เว็บสุ่มของเราเองนะครับผมเราเขียนขึ้นมาเองก็คือ fbrandom.a2shopthai.com นะครับผมก็จะรับสุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะ
อืม โอเคครับผม ใช่ที่กดไลค์กดแชร์ไว้ที่กดไลค์ไว้โอเค
ใช่ครับผมของโพสต์เมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ โดยเราจะสุ่ม กดเสียงดัง
All pick.
โดยเราจะสุ่มตัว สำรองก่อน
อืมสำรองอันดับสองก่อนทั้งหมดสามคนสำรองอันดับสองก่อนสำรองอันดับหนึ่งแล้วก็ตัวจริงคนสุดท้ายครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือประมาณ 300 คนที่กดไลค์กดแชร์เราเอาไว้
โอเค
นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ
shuffle มาหรือยังครับเมื่อกี้อ๋อ
เดี๋ยวสลับทีนึงก่อน
โอเค
นะ โอเค
ดูหน้าตัวเองไว้แล้วก็เริ่มเลย
โอเค ครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันเลย อันนี้เป็นตัวสำรองอันดับ 2 นะครับผม
ใช่ครับผม ต้อง ถ้าตัวจริงไม่มาภายในสองวัน
2วัน อันนี้ก็กดเดิมครับ ตัวจริงไม่มา 2 วันก็คือตัวสำรองมาเอาไป
ครับผม ก็ไม่เกินวันศุกร์นี่แหละ
ใช่ครับผม ตัวจริงมีเวลาถึงวันศุกร์ที่จะมาเอา
อืมครับผม
เฮ้ยทำไมคำนี้มันเร็วจังมันจะหยุดแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อ
นี่เป็นตัวสำรองอันดับ1นะครับผมก็คือคุณ
ื ม
You are victorious.
คนนี้ครับผมชื่อ
นัท
แนนคานาว
แนนคนาว
พลเสนน่าจะประมาณนี้ครับ
พลเสนนะครับผมก็เป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับผมก็สามารถส่งหลักฐานการแชร์ได้
แชร์มาได้ครับผม
นะครับผมโดยส่ง message หรือว่าโพสต์บน wall เราก็ได้นะครับ
โอเคได้หมดเลย
ถ้าวันศุกร์ตัวจริงยังไม่มาก็มาเอาไป
อ่า
นะครับผม
ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองอันดับหนึ่งให้มาด้วยอืม
อ๋อใช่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 โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อสำหรับ
ตัวสำรองอันดับหนึ่งครับผม
ตัวสำรองอันดับ 1นะครับผม
Prepare for battle.
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่แจกเนี่ยตัวสำรองจะได้ เพราะว่าตัวจริงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเป็นดวงอะไรคือตัวจริงส่วนใหญ่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ เออ
ไม่ค่อยมาใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ให้ดีใจไว้ระดับหนึ่งด้วย
ไม่ได้มาเออครับ อ่าครับผมหวังได้แน่นอนใช่
ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้ใช่
ยังไม่มีทีท่าว่าจะช้าเลย
ตามที่น่าจะประมาณอาจจะหยุดแล้วจะหยุดแล้ว
อ่ามาแล้วครับ
รอบนี้ใครจะได้ไปนะครับ
ครับผม
คือรอบนี้ถือว่าคนไลค์กันน้อยอ่ะ
อืมครับ
คือ 300คนเองอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
ใช่
คนนี้เหมือนเคยเห็นนะจริงๆก็เคยเห็นทุกคนแหละผมก็ไลค์เพจเรานะ
อ่า ครับ ใช่ใช่
ก็สำหรับคุณศิลภพ
ศิรภพ เจนตะวันอะไร
เจนวอนนะครับผมหน้าตาเป็นดีเคครับผมมีไม่กี่คนนะครับคุณยุ้ย
น่าจะใช่ ใช่
นะครับก็ถ้าเกิดว่ากดแชร์ไว้จริงๆก็น่าจะกดแหละเนาะก็ส่งหลักฐานมาให้เราแล้วกันนะทางเมสเซจไม่ก็ทางวอล
อ่าคุณ อืม อ่าครับผม
บนเฟซเรานะครับผมก็
โอเค มาถึงตัวจริง
อันนี้เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวจริงกันเลยนะครับผม
อ่าครับผม โอเคขอบคุณครับ
ตัวจริงที่ปกติจะไม่ค่อยมาเอาของนะครับเราจะมาสุ่มกันเลย
โอเค มาดูด้วยว่าครั้งนี้จะมาเอาหรือเปล่า
ใช่
ครับผม
ครั้งนี้ถือว่าโอกาสได้เนี่ยสูงมากเพราะว่า เรียกว่าไงมันไม่ได้เยอะคนมากดไลค์ 300 กว่าคนปกติก็600-700เนาะก่อน
อืมใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนหลังเราเลิกปักหมุดไง <laughs> เราแล้วมันมีเทศกาลฟอสติวัลอะไรด้วยเราโพสเยอะด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าคน
<chuckles> ใช่ใช่ก็ตกไปบ้าง
ใช่
ครับผม
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ
อืม
สำหรับคนที่จะได้ เคอเรียตัวนี้
ครับผม ครั้งต่อไปก็จะมีแจกอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเราจะแจกทุก คือคิดว่าจะแจกเหมือนหวยแต่ยังหาวันล็อกไม่ได้ไงจริงๆอยากได้เหมือนหวยเลยคือวันที่
อ่าครับผม
อะไรล่ะ30กับ15ใช่ไหมหวยวันนี้ป่ะ1กับ15ป่ะเฮ้ย1 กับ16
อ่าครับ ก็ 116แต่ว่าบางอันมันก็ติดเทศกาลอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผมไม่ค่อยได้เล่นหวย
ครับผม ก็
จริงๆก็มันเกือบหวยนะเพราะอันนี้คือเป็นหวยแบบไม่ต้องลงทุนนะเอามากดไลค์กดแชร์เฉยๆอันนี้ก็เป็นคนตัวจริงนะครับชื่อว่าคุณโอ้โหอ่านยากมาก
ครับผม ใช่ใช่ โอเคเรามาดูคนนี้ครับ โอ้ ยากละ <chuckles> อะไรเนี่ย
ยากละ
บวรวิทย์บวรวิทย์ครับ
ปวรวิทย์ เลิศยุทธ
เลิศหยุด
นชัย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่อ่านตรงนี้อ่านปวรวิทย์เลิศยุทธนชัยนะครับผมปกติก็อ่านยากอยู่แล้วนะครับทำให้มันดูอ่านยากกว่าเดิมนะ
เออ ครับผม <chuckles> โอเคครับผมก็นี่คือตัวจริง
โอเคครับผมสำหรับ ใช่ครับเป็นตัวจริงนะครับผมก็สามารถส่งหลักฐานเข้ามาได้ก่อนวันศุกร์
ใช่ครับ ครับผม
นะรีบส่งมาเลยแล้วกันจะได้ไม่โดนสำรองแย่งไป
โอเคแล้วครั้งต่อไปเราจะมาแจกตัวไหนหรือเปล่า
โอเคครับ ครั้งต่อไปนะครับเราจะแจกเคอเรียตัวนี้นะครับ
อือหือ
ชื่อจะยาวมากนะครับก็คือ ไอ้ Nexus Sponsorship League Season 2 เนี่ยก็คือเป็นชื่อลีกเฉยๆแต่ว่าตัวเคอเรียจริงชื่อว่า
อ่า อืมอันนี้
Gamma Brother
กามามาเธอร์
นะครับเป็นเคอเรียจากเกาหลีอีกแล้วนะครับผมเป็นออกแนวเกาหลีผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันแต่ว่าถือเขาเรียกอะไรเกี้ยว
อืมใช่ครับ ถือเกี้ยวเกี้ยวใช่
เนาะยกแบกเกี้ยวนะยกเกี้ยว
อืม เหมือนสองพี่น้องช่วยกันแบกเกี้ยวนะครับ
ใช่ครับผมข้างในมีอะไรก็ไม่มีใครทราบได้นะครับปกติจะเป็นพวกองค์หญิงแต่ว่าสวยนะ
แบกของเรา ใช่ สวยสวยครับ
ปกติจะไม่เป็นเคอเรียที่สวยคือส่วนใหญ่ Nexon หรือว่า
อืม
Nexon เองจริงๆเป็นของเกาหลี
อืมครับ
นะรู้สึกว่าทางเกาหลีน่าจะทำเคอเรียมาได้น่ารักมาก
อืมอืม
นะครับผมก็สำหรับเคอเรียตรงนี้เดี๋ยวเราจะประกาศโพสต์โปสเตอร์อีกทีนึงใครสนใจก็ไปกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมมีสิทธิ์ลุ้นรับเหมือนเดิม
อ่า ได้ครับผมโอเค
นะครับผมก็สำหรับวันนี้
ก็
มีฝากไว้เท่านี้นะครับผมแบบรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอัดอีกวิดีโอหนึ่ง
ครับผม อีกอันหนึ่งใช่ครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ